มาอีกแล้วนี่ Are เป็น เป็น อยู่ คือ นี่เคยเรียน verb to be เนาะตอนมัธยมน่ะ You คุณ Are you fifteen ก็มาเป็นสาวรำวง อันนี้ทงมา เวลาถาม How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ Are you fifteen years old? คุณอายุ สิบห้า ใช่ไหม Are you fifteen ก็มาเป็นสาวรำวง อายุ สิบห้า ก็มาเป็นสาวรำวง เพลง กวนหนูเด้นี่กวน อีกนิดนึงนี่เต้นเราเลยเพลงนี่นะบอจบแม่นบอมูซูนี่หนูแจ้งตำรวจจับให้หมดเลยผู้ใดกวนหนูนี่ อีหยังอีกนี่ Are เป็นอยู่คือ verb to be อันนี้รู้กัน You คุณ Are you วณฺโณ สุขัง พลัง อีหยังนี่วะนี่ Are you วณฺโณ สุขัง พลัง หนูหนูสิบาปบอกอันนี้ รับผิดชอบร่วมกันเด้อ มันบ่แม่น อายุ วณฺโณ อายุ วณฺโณ ว่าซั่นอายุนี่ age หรือว่าให้มี long life มีชีวิตที่ยืนนาน สอนคลิปนี้เสร็จหนูสิมีบ่อายุยืนนานเออ วณฺโณนี่พูดถึงผิวพรรณที่เอิบอิ่มผุดพอง สุขัง happiness หรือว่าความสุข พลัง พูดถึงความแข็งแรงแข็งแกร่ง strength หรือว่า power ก็ได้ สาธุนำกันสุสาธุ พอแล้วเด้อไอ้เรื่องจังซี่น่ะ พระสิทำโทษอย่างหนักเด้อนี่ อีหยังอีกแล้วนี่ Thank ขอบคุณ More มาก Thank more thank more thank more ขอบคุณมากบ่แม่นเด้แตงโมแตงโมแตงแตงโมแตงโมแม่นบอกแตงโมนี่ watermelon ขอบคุณมากๆ Thank you so much แตงโมแตงโมแตงโมจังสิมันก็ต้องเต้นแล้วเด้ว่างตินี่จังสินี่ว่างเด้นี่สูนี่ มาหากวนหมู่อื่นอยู่นี่